นักศึกษาสาธารณสุข มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา แสดงจิตอาสา ปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บกลางเมืองสมุทรสงคราม สาธารณสุขศาสตร์และการส่งเสริมสุขภาพ วิทยาลัยสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา แสดงความชื่นชม นายบาซีฟ ราฮิม นักศึกษาชั้นปีที่ สาม หลังแสดงจิตอาสา และนำความรู้ด้านสาธารณสุขไปใช้ในสถานการณ์จริง จากกรณีเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเอง ร่วมกับมูลนิธิ สว่างเบญจธรรม จังหวัดสมุทรสงคราม โดยให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างเหมาะสมและปลอดภัย
ครับผมก็เหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ประสบเหตุล้มเองนะครับผมก็ระหว่างทางผมเห็นอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าครับผมใช่ก็มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนครับผมหนึ่งรายนะครับ ก็ได้ประเมินอาการของคนไข้นะครับ ก็คนไข้ก็รู้สึกตัวดีครับผมใช่ก็มีบาดแผลก็คือมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย แล้วก็มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณต้นขาขาข้างซ้ายครับ แล้วก็มีกระดูกหัวเข่าข้างขวาผิดรูปครับผมระหว่างนั้นก็ให้คนไข้เนี่ยอยู่นิ่งๆครับผมใช่ก่อนรถพยาบาลจะมาถึงครับครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับผมประชาชนทั่วไปนะครับ ถ้าหากว่าพบอุบัติเหตุนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ตั้งสติครับผมแล้วก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหนึ่งหกเก้านะครับผมถ้าหากว่าเราไม่สามารถไม่กล้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยครับอย่างน้อยเราก็เป็นด่านแรกเป็นพลเมืองดีได้นะครับโดยการกดหยุดหยิบโทรศัพท์กดโทรหนึ่งหกหกเก้านะครับเพื่อติดต่อศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการของจังหวัดนั้นๆครับเพื่อที่จะได้ส่งทีมแพทย์ได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าอยากจะมีใจในการช่วยเหลือมากกว่ากดโทรนะครับ ก็สามารถเข้าไปเนี่ยครับผมสอบถามอาการคนไข้หรือว่าประเมินอาการคนไข้ได้นะครับ ก่อนแรกเลยนะครับ เราดูประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับว่าอุบัติเหตุที่เราพบเจอเนี่ยครับผมเกิดบริเวณใด ถ้าหากว่าเกิดบริเวณสี่แยกเนี่ยครับผมเราอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ เราต้องประเมินสถานการณ์ให้ปลอดภัยก่อนนะครับ หลักการช่วยเหลือคนไข้นะครับ ก็จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ที่เกิดเหตุปลอดภัยตัวเราปลอดภัยเป็นหลักนะครับผมใช่ก็อยากจะฝากทุกๆท่านนะครับผมถ้าหากว่าพบเจออุบัติเหตุอย่างแรกก็คือตั้งสติกดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรหนึ่งหกเก้านะครับก็แจ้งสถานการณ์ที่พบเจอนะครับ แล้วก็จำนวนผู้บาดเจ็บนะครับผมใช่สามารถเป็นพลเมืองดีได้โดยการกดโทรหนึ่งหกเก้านั่นเองครับ